สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ เฟิร์นมีขนมใหม่มาแนะนำค่ะ เป็นนี่ค่ะ ขนมกระดาษแบบมีดินสอแล้วก็กบเหลาด้วยนะคะ เป็นดินสอรสนมค่ะ เป็นขนมกระดาษแบบที่เขียนได้กินได้ค่ะนะคะ จะมาลองแกะกันดูเลย นี่ค่ะก็จะเป็นขนมกระดาษนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็น ดินสอรสนมค่ะ กบเหลาค่ะ โอ้มีเยอะมากเลยค่ะดูสิคะ โอ้ มานับแผ่นกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งสองสามอู้มีแบบนี้ด้วยค่ะ สี่ห้าหกเหยียบแบบนะคะเจ็ดแปดเก้าสิบแผ่นค่ะ นี่นะคะส่วน อันนี้นะคะเป็นดินสอรสนมนะคะ เราไม่ต้องเหลาก็ใช้ได้เลยนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกค่ะ ตรงนี้เป็นดินสอรสนมค่ะ เราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่เป็น แบบนี้ก่อนเลยนะคะ วาดรูปหรือว่าเขียนลงไปก็ได้ค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลยค่ะ มันจืดๆอะค่ะ มันก็หวานนิดๆอะค่ะ กลิ่นก็ไม่มีค่ะ นี่นะคะ ไม่เขียนแล้วก็กินได้ค่ะ มันก็ไม่ค่อยมีรสชาตินะคะ มันจืดๆค่ะ ว่าเหมือน ที่มันขายแยกเป็นรสรสอร่อยกว่าค่ะ อันนี้เหมือนเขาเอามาให้วาดเล่นนะคะ แล้วก็กินได้ค่ะ มันก็จะมีหวานนิดๆอยู่นะคะ มันก็จะจืดๆ อันนี้นะคะสนุกตรงเขียนค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็ยังอร่อยอยู่นิดนึงนะคะ เวลากินก็เพลินๆดีค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะนี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เฟิร์นกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ